สบายดีทุกท่านมื้อนี้เฮามาอยู่ที่วัดโพไสศรียารามเนาะก็คือ อันนี้ภูมิชนะปากเกลือเพิ่นได้พาเฮามาเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันว่า เพิ่นสิพาเฮามากราบพระอาจารย์ใดเดี๋ยวนำกันมา โอ้โห มื้อนี้ถือว่าไอรีพาเฮาไป
ทั่วเลย
หลายบ่อนทั่วหลายบ่อนแฮง เนาะ ทั้งไปเบิ่งเบื้องหลังลาวสตาร์ ในการ เปิดมายังจัดรายการหลายๆอย่างต่างๆแล้วนะ ในวงการบันเทิง แล้วก็พามาวัด น่าจะมาหายาหนองเนาะ ไป
เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมืองลาว แวววาวสวยสะดุดตา
เอาง่ายๆเอาตามเพิ่นเพิ่นอยากได้แบบใดให้เพิ่นเขียนมาอยากได้ค่าไหนเขียนมาแต่ว่าเวลาวางเขาต้องขอวางเอง
อ๋อโตยวนหลวงพระบางนะเมืองหลวง
แม่น
มันเฮ็ดเฮ็ดตัวใดตัวนั้น
วัดวิสุนนี่เขาน้อยตัววัดวัดพระธาตุดอกโมเนี่ย
อืม
เขาเจ้าใหญ่วิสุนเนี่ยวัดหลวงเลยแบบเนี้ย ใหญ่ไปหน้าเห็นไหมใหญ่ไปหน้า
ยาหนองเป็นให้ของมาค้ำมาคูน สองปิดตา แล้วก็ ปางสมาธิเนาะ สององค์เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เจสัน เพิ่นให้มาสององค์นี้คือปิดตา แล้วก็ปางสมาธิ อือหือ เจสันองค์หนึ่งองค์เลย
แหลมเลยเนาะ
อืม กำลังย่างขึ้นมาจากเขาว่าหยังศาลากลางน้ำบ่อนที่ว่า ย่าเพิ่นอยู่เนาะ เฮาก็ได้เสียงหุง ปางสมาธิแล้วก็ปางปิดตาสององค์ ของตอนจาก ย่าเพิ่น โอ้โห อันสิเว้า แต่ว่าเสียดายเนาะอันหนึ่งเพราะว่าเฮาว่าสิออกไปหาย่า ย่าแอง แต่ว่า เพิ่นข้าไป อยู่กระท่อมอ่ากระท่อมลับแล ตามยาน้องว่า ผู้ใดชีวิตค่ำเพิ่นจั่งออกมา ก็บ่เป็นหยังเนาะโอกาสหน้าเฮามาจั่ง มาหาเพิ่นใหม่ถ้ามีโอกาส แต่ว่าโอ้โหคันได้ไปหาย่าแองนี่สุดยอดเลยเพิ่นเป่าหัวให้เนาะ
One hour later.
โอ้เสียดายลูกพี่ไม่อยู่
เอาหลังจากที่ว่าเฮาโอ้ลมกับ ยาน้องแล้วแล้วไอหลีเฮาสิพาไปไสต่อ
ไป ว่าสิไปหายาแอ๋งแต่ว่าครูบาหนูแอ๋งบ่อยู่
อืม
สิลองไปหาปู่คำตาเบิ่ง เออคันปู่คำตาบ่อยู่สิพาไปหาอาจารย์ลินอยู่วัดป่านาคูนน้อย
โดย <laughs> ทัวร์เลยมื้อนี้เราเวลาเยอะ ไปเจอกัน อยู่วัดดงเผิงเนาะ
ลงเพิ่ง
วัดปู่คำตา เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดวัดดงเผิงเนาะ สิเข้าไปหากราบปู่คำตาทิตธัมโม นี่ก็คือเหรียญของเราเนื้อเงิน แล้วก็มีฮอยจารของปู่นำ เนื้อเงินลงยาจีวร โอ้สุมเย็นสุมเย็นซะเหลือเกิน บรรยากาศเงียบสงบ อื้อหือ
เพิ่น เลาสิบ่ครับ
แม่นแล้วสีออกมาทางนี้ เหรียญรุ่นนี้บ่แม่น ไอ้บอยพวมสร้างแล้วบางอย่างบ่
แม่น
แล้วก็รุ่นนั้น รุ่นมหาเศรษฐี ลำตัดเฮาห้อยอยู่
โตข้าวหลามตัด
เขาเคยมีเหรียญมนต์เดะ นาวะพายเงิน เป๋ามักเก้า เก้าเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนี้หายละ
บุญบ่ฮอดคน
แม่น
เออไปหาผู้บ่าวมาเดี๋ยวเป็นพิจาร
มาบ่ถึงช่วงบุญบ่ฮอดจอดบ่ถึง แล้วเราลงไปถ่ายอยู่ลุ่ม
ย่างขึ้นเทิงเลยขึ้นเทิง
ย่างขึ้นเทิงอีกบ่ ไป
สามชั้น
แม่น
ชั้นละ
ปู่คำตาบ่อยู่เนาะแต่ว่า เดี๋ยวเราสิพาทุกคนขึ้นไป ชั้นสามของ อ่าศาลานี้ ปู่เพิ่นติดกิจนิมนต์ ไปสร้างศาลาอยู่ภาคใต้ อ่ะบ่เป็นหยัง บุญยังบ่ฮอดจอดยังบ่ถึงมีโอกาสหน้ามากราบปู่ใหม่
ต้องถอดเกิบ
กดเกิบได้อยู่นี่ โอ้โห ปู่คำตานี่อู้ อันสิเว้า เน้นเรื่องตาทิพย์ ที่หาน หลายอย่าง เป็นนำ คนเชื่อศรัทธาโอ้โหต้องได้ใส่เกิบแล้วมาฮอดนี่
บ่มีหยังติ
พี่น้องเอ้ย
นั่น
โล่ง บ่มีหยัง โล่งวะ
อยู่เทิงก็คือสิบ่มีหยังกล้อง
อืม ถึงมันอาจจะเป็นกล่อง อยากรู้ว่าเหตุผล หรืออิหยังหลายๆอย่างที่ว่าใส่ว่า วัดดงเผิง อ่า
เย็นนะ
บ่ว่ายังอย่างน้อยเราก็ยัง ได้เจอ ได้เห็นได้พบได้กราบ แต่ว่ายังบ่เห็นย่าแอ่ง กับปู่คำตา บ่เป็นหยัง เนาะ บ่เป็นหยัง
โอกาสหน้า
โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเราสิมาใหม่ ปดเกิดมาก็มาเจอกี่ฝุ่นทั้งเทื่อเป็นกล่องบ่เพิ่นล็อกตู้
ฮะ
เป็นประตูเพิ่นล็อกตู้
เป็นล็อกตัว
แม่น
พอปกติขึ้นถึงมันนี้ขึ้นมา
อยู่เทิงเป็นยังไงดิ
จะที่เป็นแบบที่แหละจะมีพระอยู่
โอ้ก็แบบนี้อันนี้ก็มีพระอยู่ เอ้ยไม่เป็นไร
One hour later.
ทุกคน หลังจากที่ว่าเราออกจากวัดดงเผิงปู่คำตาเนาะเราก็ได้มาที่ หอพิพิธภัณฑ์ ของลาวเราโอ้โห เห็นบ่ใกล้ๆพุ่น แบบพระราชวังอีก เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไป ชมกันว่าสิเป็นอะไร รอติดตามรับชมกัน
อันนี้
โดยนำพา นำพาด้วยไอรีคุณชนะโอ้โห ขอบคุณอย่างยิ่งขอบใจอย่างยิ่งเลย
ปิดอยู่ประมาณหกโมง พอดีงาม เปิดสิบโมงเช้าปิดหกโมงแลง เป็นเช้าไหนสิมาแปดโมง
อืมต่างโบมาน โบมานอะไร
กูสิบ่ไปแถมสูบ่หิงคุณ
โบมานอะไรไปหาปูปูกับโบอยู่
ไปหันเบียร์ก็สิบ่ได้ผู้สาวแล้วกู
นาน มาหอพิพิธภัณฑ์กับปิดปะโอ้ย คุณ เอาละเบิดคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบใจทางไอรีคุณชนะที่ว่าพาเฮาเลาะเที่ยวในมื้อนี้ เจสันพร้อม บาย